สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอเบญทำนายไพ่ออราเคิลค่ะ ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ มาเจอกันอีกในคลิปนี้นะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะคะ ใครที่อยากรู้พลังงานของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ ดวงของชาวราศีเมถุนนะคะ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะ มาเริ่มกันที่การงานกันก่อนเลยนะคะ การงานของชาวราศีเมถุนในปีนี้นะคะ คุณจะมีงานที่ขยับขยาย มีโอกาสเติบโตทางหน้าที่การงานมากๆเลยนะคะ หรือถ้าเกิดใครที่ทำงานเป็นเซลล์ หรือว่าต้องมีลูกค้ารับลูกค้านะคะ ก็จะมีลูกค้าเข้ามามากเลยในปีนี้นะ จะมีแม้กระทั่งงานด่วนงานเร่งงานรีบนะคะ มาเต็มไปหมดเลยนะในปีนี้ เจ้านายโทรเรียกนะคะ หรือว่าลูกค้าโทรหานะคะ ดูเหมือนกับว่าคุณต้องรีบทำงาน แล้วก็ปฏิเสธงานใดงานหนึ่งไม่ได้เลย เพราะว่าคุณเป็นคนมีความสามารถนะคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยกำลังเห็นความสามารถของคุณในเรื่องของการงานนะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งอย่างที่คุณทำเนี่ยก็จะรีบไปหมด ไม่ว่าจะมาสิบงานคุณก็ต้องรีบทำสิบงานนะคะ เขาบอกว่าให้ระวังว่าอาจจะเกิดข้อผิดพลาดง่ายนะ บางงานเนี่ยต้องแบ่งรับแบ่งสู้นะคะ ทีเนี้ยไพ่ขึ้นมาเตือนว่าปีนี้งานคุณปังจริง แต่ต้องค่อยๆรีบเคลียร์ ค่อยๆรีบเคลียร์ไปทีละงานละงานนะคะ อย่ารีบร้อน ให้มีสติ เพราะว่าตอนนี้คุณเหมือนเป็นแบบ ถ้าเกิดเป็นลูกน้องก็อาจจะเป็นมือขวา อะไรแบบนั้นเลย คือมีความสามารถทุกคนเห็นความสามารถของคุณ ทุกคนต้องพึ่งคุณนะคะ เพราะฉะนั้นมีสตินะคะ แล้วทุกอย่างการงานจะผ่านไปได้นะ แล้วก็ปีนี้เติบโตมากๆค่ะ เรื่องการงานนะ ต่อไปมาดูเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ การเงินนะคะในปีหน้าของคุณเนี่ยจะมีรายจ่ายจุกๆจิกๆเข้ามานะคะ แต่ว่าไม่ใช่รายจ่ายที่ใหญ่สักเท่าไหร่นะ มีมาปะป้ายก็ยังประคองเรื่องการเงินไปได้นะคะ จริงๆแล้วว่าในปีนี้ดูเหมือนกับว่าคุณจะเริ่มใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่ไม่หวือหวา พอมีพอกินตามสถานการณ์ตามการเงินที่เข้ามานะคะ แล้วก็คุณจะเป็นคนที่จัดระบบการเงินได้ดี ใช้จ่ายตามเหตุผลนะ เก็บเงินเก่ง คำนวณเงินทุกบาททุกสตางค์เลยนะคะ ถ้าถามว่าในปีหน้าจะมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นไหม เงินเก็บเพิ่มขึ้นแน่นอนนะทุกคน มีเงินเก็บเพิ่มขึ้นแน่นอน คุณคนประหยัดมาก การเงินไปได้ไม่ได้มีความเดือดร้อนอะไรนะคะ ต่อไปเรื่องสุขภาพกันบ้างค่ะ ว้าว ดูเหมือนกับว่าในปีนี้คุณจะหันมาดูแลสุขภาพมากขึ้นนะคะ หันมาออกกำลังกายแต่ไพ่บอกว่าดีมากๆเลย ไพ่ก็บอกว่าอยากให้คุณนะหันมาออกกำลังกายทีละนิดทีละหน่อยก็ได้นะคะ เพื่อช่วยให้ระบบเลือดเนี่ยหมุนเวียนดีนะ ร่างกายแข็งแรงดี มีภูมิคุ้มกันดีนะคะ ปีนี้คุณจะไม่ค่อยเจ็บป่วยนะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีเยี่ยมอยู่แล้วนะ ปกติแล้วอะนะคะ อาจจะมีอาการฮอร์โมนแปรปรวนนิดๆหน่อยๆนะคะ ตามช่วงวัย ตามอายุอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ก็คือระวังอุบัติเหตุในการออกกำลังกายนิดเดียวค่ะ ไม่ได้เรื่องใหญ่อะไรนะ ต่อไปมาเรื่องโชคลาภกันบ้างค่ะ อ่าในเรื่องโชคลาภนะคะ ดูเหมือนกับว่า ยังไม่ค่อยเด่นเรื่องการเสี่ยงโชคนะในปีนี้นะคะ ไม่เด่นเอาซะเลย อย่าไปทุ่มมาก อาจจะทุ่มแค่แบบซื้อติดไว้สักใบสองใบประมาณนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณได้ลาภเมื่อไหร่ได้โชคเมื่อไหร่นะคะ มันจะเป็นเหมือนกับทุกขลาภค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าได้มานะคะ อย่าเพิ่งไปคาดหวังมาก ได้มาให้ทำบุญอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ หรือถ้าเกิดใครอยากเสริมดวงเรื่องโชคลาภนะคะ ให้ทำทานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกับเด็กสุนัขสัตว์ต่างๆนะคะ ได้หมดเลยนะ แล้วก็อาจจะทำให้ดวงโชคลาภของคุณนะคะ ดีขึ้นมานะคะ ต่อไปความรักกันบ้างค่ะ ความรักนะ เอาคนโสดกันก่อนเลยเนาะ คนโสดปีนี้คุณเสน่ห์แรงนะคะ เสน่ห์แรงมากๆเลย จะมีคนเข้ามาจีบนะ เยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเลือกแล้วก็คัดสรรให้ดีเลยนะ โอ้ยเสน่ห์แรงสุดๆ เสน่ห์แรงมากเลย แต่ดูเหมือนกับว่าตัวคุณเองเนี่ย คือยังยึดติดกับสิ่งที่ผ่านมา ยังไม่ลืมสิ่งที่ผ่านมานะคะ ยังไม่อยากเปิดใจ แต่ไพ่บอกว่าให้คุณควรเปิดใจนะในปีนี้ เพราะว่าจะมีรักครั้งใหม่นะคะ ที่ใช้ไรกว่าเดิม อ่า อาจารย์เอาใจช่วยนะ เพราะว่าการอยู่คนเดียวเนี่ยมันเหนื่อยนะทุกคน ไพ่บอกว่าถ้ามีความรักดีๆเข้ามาเนี่ย บางทีมันก็มีความสุขมากกว่าความเหนื่อยนะคะ ต่อไปคนมีคู่กันบ้างค่ะ คนมีคู่ความรักไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยหวือหวาในปีนี้ เออเขาบอกว่าคุณอาจจะต้องมีการปรับตัวเข้าหากันเยอะมากๆในปีนี้นะ เพราะว่าต่างฝ่ายเนี่ยต่างมีความคิดเห็นมีความปัญหาที่พอแสดงความคิดเห็นไปแล้วเนี่ยไม่ตรงกัน ทำให้มีปากเสียงกันทะเลาะกันได้ง่ายนะคะ แล้วก็มีคำถามเกิดขึ้นในหัวมากมายในคู่ของคุณนะคะ ว่าความรักครั้งนี้มันจะไปรอดไหม สถานการณ์ความรักจะเป็นแบบไหนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ขึ้นมาเตือนเลยค่ะว่าอย่าเอาแต่ใจ อย่าเอาแต่ใจ อย่าใช้อารมณ์นะคะ ต้องนั่งคุยกันนะทุกคน ต้องนั่งคุยกันนะคะ ต้องปรับความเข้าใจกัน คุยกันให้เข้าใจนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนเพื่อให้ความสัมพันธ์นะ ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ถ้าเกิดใครอยากไปต่ออยู่นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ยานโลกมีอะไรอยากจะบอกอยากจะเตือนชาวราศีเมถุนบ้างคะ ขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะ ว้าว ชาวราศีเมถุน ไพ่บอกว่าถ้าเกิดคุณชอบเข้าวัดทำบุญอยู่แล้วเนี่ย ให้คุณหมั่นทำสมาธิด้วยนะคะ ดวงนะคะจะเสริมนะคะ เรื่องการงานการเงินของคุณได้นะ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบนั่งสมาธิทำบุญทำทานสวดมนต์นะคะ อุทิศส่วนบุญนะคะ กุศลให้กับเทวดาที่คุ้มครองตัวเราด้วยนะ ท่านจะมาช่วยและประทานพรให้คุณนะคะ นี่เลย ดูสิ ในปีที่ผ่านมาอะไรที่มันผิดรูปผิดทางผิดไปหมดทำอะไรก็ยังไม่ใช่นะ ในปีนี้ค่ะ มันจะใช่แบบบังเอิญ อาจจะเรียกว่าผีผลักนั่นเองนะคะ หรือหมายถึงว่าสิ่งที่ไม่ใช่จะออกไป และสิ่งที่ใช่จะเข้ามาในปีนี้นะคะ ขอให้ชาวราศีเมถุนทุกคนนะคะ โชคดีนะ
ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักช่องทางนี้มาได้เลยนะคะ ได้ดูดวงกับหมอเบญนะคะ แบบสดๆตัวต่อตัวเลยนะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดคอมเมนต์กันด้วยนะคะ ใครที่อยากน้อมรับพลังงานดีๆนะคะ ก็คอมเมนต์น้อมรับคำทำนายกันได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ